อุ้ย อุ้ยไม่มันอ๋อทุกคนว่าทุกคนแน่ครบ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 แน่เลย เอาใหม่นะฮะโอเคนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง QQ Story นะครับและนี่วัน และนี่คือวันศุกร์นะครับ ใช่ครับเป็นวันศุกร์ ผมอยากรู้ว่า คนเขาทำอาชีพอะไรกันในวันศุกร์นะที่มาเล่นแอป AZAR กับเราได้เสียงกึกกึกกักกักบ้างขออภัยนะครับเดี๋ยว เป็น อี พี test นะครับสักสิบนาทีเนาะ โอเคไปครับลุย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 ครับลุยลุยครับลุย ช่างแม่ง ไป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 เลยนะผมจะงอยจะเงี่ยงปลาดุกอะไรก็ช่างแม่งมัน มาเริ่มวิดีโอแชท กำลังค้นหา การทำความเข้าใจเป็นมิตรภาพงั้นเลย เครือข่ายของคุณหนึ่งร้อยหนึ่ง อะไร เริ่มต้นไปเริ่มต้นไป ว้าว
อืม
ว้าวว้าวว้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นฤมล
ชื่อแม่
อ๋อเหรออ๋อเหรอเออนึกว่าชื่อนฤมลสวัสดีครับเราชาวเชียงใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
น้องพูดมาแล้ว
อ๋อเหรออุ้ย เนาะเจอครั้งแรกไม่รู้คุยอะไรเนาะ
อืมไม่รู้คุยอะไรเลย
ได้มองหน้ากันเนาะ
แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้วันหยุดหยุดจากงานมาใช้พักร้อนเต็มที่มาเพราะว่าที่ทำงานน้ำท่วมอยู่เชียงใหม่ไงน้ำท่วม
อืม อืม น้ำท่วมเชียงใหม่เหรอ
ฮะ
น้ำท่วมเชียงใหม่เหรอ
ใช่ใช่ที่ทำงานเราน้ำท่วมแบบ
อืม
ถึงเนี่ย
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่บ้านครับอยู่บ้านอยู่บ้านเพราะว่าไปทำงานไม่ได้ ไม่ใช่ไปทำงานไม่ได้ไปแล้วมันไม่มีอะไรให้ให้ทำนอกจากทำความสะอาดก็เลยอยู่บ้าน
อืม
นี่เรียนคณะอะไรครับหรือว่าเรียนจบคณะหมูกรอบ
ปิดเทอม
คณะหมูกรอบอร่อยอร่อย
อืม เรียนคณะอะไรนะเรายังอยู่มออยู่เลย
รอ
น่าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เห็นใส่ชุดอย่างนี้ไงนี่ว่าแบบท่านนักศึกษาท่านหนึ่งที่กำลังเคร่งโปรเจกต์อย่างหนึ่งอยู่แล้วก็ว่างๆแล้วก็คุย
อืม
อุ้ยเราแก่มากเลยดิใช่ไหม เราเป็นอ้ายเธอละเราเป็นพี่เธอละ
จะเป็นอายฉันแล้ว
ใช่
ถ้าใส่เสื้อแบบนี้เฉยจะใส่ไปเที่ยว
เที่ยวคาเฟ่เนาะคาเฟ่เนาะโอ้ยอยู่มออยู่เหรอเราคนคนแก่นี่ว่าคนแก่มาคุยกันละอ่อนตอนแต่นนี่ว่าให้เดาอายุอายุเท่าไหร่
อืม อืม ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
นั่นสินะหน้าตาอย่าไปถึงขั้นนั้นแล้วสินะ
ยี่สิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยกว่าให้มากกว่ายี่สิบมากกว่ายี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อุ้ยเรายังมากกว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอยู่แต่น้อยกว่ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่
เออประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยปีหน้ายี่สิบสี่อีกสี่เดือนอ๋อ เน็ตกูไปแล้วสินะ
อืม
อ๋อเน็ตยังไม่ไป
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
เน็ตยังไม่ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน อ๋อมันต้องเริ่มต้นด้วยเหรอ เหรอ เออกูก็ไม่รู้เนาะกูก็ไปมั่วๆของกู ว้าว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 วัยรุ่นเสื้อวงตัดต่อสามศูนย์ รู้มือ แมนยูรู้มือ รู้มือรู้มือเติมใหม่พี่เติมไม่เป็นอะดิ ไปละ หกนาทีละหกนาทีละ
พี่ลากแน่ถ้าพี่เติมเนี่ย
ฮะ
พี่อ้วกแน่ถ้าพี่เติม
โอ้ ก็ว่าก็ว่าก็ว่าไม่เคยเติมซะด้วยสิ อ๋อ
แล้วแบบไม่แบบมันหมด
บายนะพงษ์อาเคมี่ อาเคมิส เอาวะผมไม่เท่ดีกว่าเฮ้ย นึกว่าจะเข้าตาละ ไปกันต่อเอาละครับอีกนาทีเดียวห้ามเหยียดเชื้อชาติและคำพูดหยาบโอ้อันนี้ปิดกล้องมา
อะไรครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อย่าเรียกผมพี่เลยผมเพิ่งเด็กสิบห้าสิบหกนะครับ
อ๋อ อุ้ยเราห่างเยอะเนี่ย เราห่าง
พี่เท่าไหร่อะ
ห่างกันแปดปีแล้วป่ะ
พี่อายุเท่าไหร่อะ
ยี่สิบสามไง
อ๋อ สองปี
ฮะสิบห้าสิบหก
ผมยี่สิบแล้วครับ
แล้วเหรอ
พี่เชื่อไหมล่ะ
อันนี้เขาเรียกลายป่าปะไม่ไม่ไอ้ที่คอเนี่ยเขาเรียกลายอะไรวะงานอะไร
มันมันเป็น งานญี่ปุ่นครับ
อ๋อ เออใช่นะมันมันมันมีใบพัด
แล้วแบบ เราก็ไม่ชอบชอบแบบไหนก็หามาใส่ใส่อย่างเงี้ยพี่ มันแล้วแต่เราไง
พี่ทำไม่ได้เลยนะแม่ด่าแม่ด่า ด่ายับ <laughs> ทำไม่ได้เลย
แม่พี่อะนะ
เออแค่เกริ่นด้วยนะแค่แค่พูดนะตุ้มเลย
อันนี้ ผม ผมผมแทงเองนะ
เอาหรอ ได้อยู่นะสวยอยู่นะ
แทงกันเอง แทงกันเองอะแทงเข็มมือจึ๊กจึ๊กจึ๊กเงี้ย
นี่ไง ศิลปะตึงจัด
เจ็บรออะไรพี่โคตรเจ็บอะที่คออะ สามคนสามคนล็อกอะ
ตรงนี้นะใช่ไหม
ใหญ่แล้ว
ที่มันตรงไหปลาร้านะแตกแตกตรงกระดูกเนี่ย
ใหญ่ ผมตัดขึ้นคอเลยครับ
สวยนะสวยนะไม่แย่ไม่แย่สวยเลยฝีมือดีนะศิลปะดีด้วยนะ
เจ็บเลย
พี่เป็นพี่พี่ทำไม่ได้หรอกพี่พี่โง่ศิลปะวะ สวยสวยสวย
แรกๆเหมือนกันนะพี่แต่แบบอยากพัฒนาตัวเองไงครับตอนแรกก็แทงเพื่อนก่อนเลยแล้วค่อยแทงตัวเอง
รู้มือเพื่อนนี่รู้มือเลย
ผมแทง ผมแทงให้เพื่อนไปสามคนแล้วอะ
<laughs> เรา
แล้วผมถึงร้องกับตัวเองเนี่ย
นี่ไงเก็บประสบการณ์จากใครจากเพื่อน
ใช่ครับ
<laughs> งานจริงงานจริง
เอาเพื่อนเป็นตัวทดลองก่อน
แต่เราก็ทำสวยใช่ไหมล่ะ
ใช่พอได้พี่ก็วางมือวางอะไรนิ่งแล้วเดี๋ยว
อ่า
กับพัฒนามาเรื่อยพี่
เออ
สองพื้นพื้นตัดได้ เยอะปีนึงละ
เออขอให้ รุ่งทางนี้ขอให้รุ่งทางนี้ พี่ไม่เก่งเลยศิลปะพี่วาดหาอะไรนี่พี่วาดเหมือนเด็กอะ
ครับ
ภูเขาบ้านหลังหนึ่งสวยๆ
ผมแบบชอบ ศิลปะอยู่แล้วด้วยไง
<laughs> ถนัดทางไหนไปทางนั้นนะพี่ว่าอนาคตมันเป็นอย่างนี้วะ
ใช่ครับผมชอบ ศิลปะออกแบบอยู่แล้วไง
ทำไปทำไปทำลง TikTok ทำลงอะไรเราก็โชว์ฝีมือไงโชว์ไงด่าช่างแม่ง มีผลงานด้วย ด่ากูช่างแม่งกูมีผลงาน
พัฒนาฝีมือต่อไป
เออสู้ๆสู้ๆไปนะ
ผมน่าเจอผมน่าเจอพี่เมื่อวานเนาะจะได้ให้ดูหลังไอ้คนเมื่อวาน
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรดู
เมื่อวานผมก็แทงให้หลัง
เออฝึกไป อนาคต
ครับ
ได้ใช้แน่
ผมครับพี่
โอเคโอเค ไปนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ เจอกันครับ
นะคนดีๆแล้วก็มีนะเราก็เจอนะ สอสอบอฟาร์มกุ้ง
ครับผม
สอบอ ชื่อกล้องพบคนนี้กล้องพบครับครับวันว่างๆเหมือนกันเลย <laughs> ไก่ปู <laughs> ไก่ปู เอาแล้วครับสิบสามนาทีแม่งติดลมอ่ะแม่งอุ้มผมสวย
ผมช่วย
เยอะแยะอ๋ออ๋อโคเรียเหรอ
ตอนนี้กรุงเทพเหรอ
ไม่ครับเชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่
ใช่น้ำท่วมด้วยแต่ตอนนี้ลดลงละ
ครับผม
<laughs> ไปนะ
เจอกันนะครับ
ฮะ
บ๊ายบายครับ
เอาไปก่อนมึงคุยไม่เก่งวะ very good เท่ว่ะ เราทำไม่ได้นะเราแก๊นควันเลยนะเราทำอย่างเงี้ยเราแบบ <coughs> อย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่เหรอ
เออไม่เซียนเลยแก๊นควันเลย เราผมชี้เหมือนกันเลยนะ <laughs> ผมชี้กลางว่ะรู้มือตัดทรงอะไรก็แบนๆอย่างนี้แหละ ดัดวอลลุ่มนะพวกเรา
เฮ้ยพี่ชายง่วงนอนว่ะ
หลับครับพี่ว่าพี่เป็นนักดับเพลิงเหรอ
ครับผม หลับจะหลับแล้วครับนอนก่อนนะไม่ไหวแล้ว
โอ้โหรู้มือ เอ ยู I next เอาละครับมาแล้วครับที่สิบห้านาทีน่าจะเทสกันประมาณนี้นะครับ
เงยเออเงยเออเงย สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
ทำงานทำเงินทำเพื่อเงินเดือนครับ
ทำงานปั้นเงินพี่ขออวยพรให้น้องเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
สาธุ
ขอให้เจอแต่คนที่ดีๆนะครับ
สาธุ
แล้วขอให้เจ้านายรักนะครับเมตตานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีคนรักเยอะๆนะครับขอให้อยู่ใน ครอบครัวที่มีความสุขตลอดไปนะครับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาปู่ย่าตายายพ่อแม่ญาติมิตรสนิทสหายมีแต่ทุกคนรักใคร่เอ็นดูเจ้ามีเงินมีทองแล้วก็มีทุกอย่างมากรองอยู่บนหน้านะครับ สุขภาพร่างกายต้องมีต้องแข็งแรงอยู่อายุยืนยืนขืนยืนยงให้กับประเทศชาติได้เจริญรุ่งเรืองขอบคุณครับ
ครับ เอ็กซ์ อาร์ พี สามพันดอลสาธุ สาธุ
อ่าพี่ขอให้เจ้าถูกหวยวันที่หนึ่งครับ
ผม
ขอบคุณ
ครับพี่ของครับ เอาครับเรามาจบคลิปเอซ่ากันดีกว่านะครับทุกคน โอ้ยลองนะครับ นี่เป็นคลิปเทสนะครับ คลิปเดียวพอนะครับ เหนื่อยมาก คุยกับ คนแบบแปลกๆ เหนื่อยมาก ครับ คนดีๆก็มีนะครับ คนที่แย่ก็มีเช่นกัน เทสประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe QQ Story นะครับ คอนเทนต์นี้อาจจะแค่ อี พี เดียวนะ เหนื่อย <laughs> เจอแต่อะไรไม่รู้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ